ค่ะวันนี้อากาศดีก็จัดการมาทำความสะอาดสวนนะคะ นี่ ถอนหญ้าออกเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเข้าหน้าหนาวนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายนะ เพราะว่ามันเริ่มหนาวแล้ว ก็จะปล่อยเขาแล้วค่ะ อันไหนเหี่ยวก็ค่อยจะตัดออก แล้วคราวนี้ วันนี้ก็ได้โอกาสลงหัวดอกไม้นะคะ เป็นชื่อต้นอะไรนะจำไม่ได้แล้วนี่นะคะ เขาจะออกช่วงเดือน March นะ หรือเดือนมีนา ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มี hanging basket ก็ยังมีดอกไม้อยู่นะคะนี่เราก็ยังให้ปุ๋ยเขาอยู่ฟูเชียก็ยังมีดอกให้ชมอยู่ นี่นะคะ มันยังไม่ค่อยเต็มสักเท่าไหร่เราก็ลงอันนั้นคือ ground cover ดอกเป็นสีม่วงนะสวยๆแต่เขาจะออกช่วงสปริงนะคะ นี่ เราก็ลงอันนี้ <laughs> ข้างบ้านเนี่ยนะคะ ก็ลงกระจายกันไป ให้เขาออกเดือน March ว่าดอกไม้ที่นี่ เขาออกเป็นฤดูเนาะ บางอันก็สปริง บางอันก็ summer บางอันก็ autumn นะคะ อย่างอันเนี้ย sedum ก็จะเป็น autumn แล้วก็พวกดอกกุหลาบก็ยัง autumn ก็ยังมีให้ชมอยู่ จะให้ดู คือดอกเขาแดงสวยมาก นี่แล้วอันนี้ไม่รู้ว่าอะไร ปลูกตั้ง2 ปีที่แล้วอยู่ดีๆเขาก็มาเกิดหนึ่งพุ่มนะคะนี่ชื่ออะไรเดี๋ยวเอาต้นมาให้ดู เขาจะเป็นดอกไม้ของหน้าสปริงนะคะ